ในสถานการณ์โควิดที่ยากลำบากเช่นนี้นะครับโค้ชเชื่อเลยนะครับว่าหลายคนก็คงจะประสบกับสิ่งที่ยากลำบากไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทั้งชีวิตนะครับโค้ชเองก็เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับวันนี้ครับโค้ชตั้งใจจะทำคลิปนี้ขึ้นมาครับเพื่อที่จะส่งสารไปถึงผู้ที่เดือดร้อนถ้าคุณมีปัญหาอะไรคุณอยากจะสอบถามด้านไหนในการขายของออนไลน์นะครับผมสามารถมาปรึกษาโค้ชได้เลยนะครับผม ใช่ครับอย่างที่โค้ชพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่โค้ชตั้งใจนะครับทำขึ้นมาครับเพื่อเป็นสื่อกลางนะครับในการแก้ไขปัญหาให้กับหลายๆคนครับเพราะโค้ชเชื่อว่านะครับหลายคนนะครับเคยทำงานประจำอยู่อาจจะถูกเลิกจ้างนะครับหรือลดจำนวนการทำงานลงนะครับทำให้รายได้ที่เคยมีอยู่แน่นอนนั้นเนี่ยลดน้อยถอยลงไปหรือบางคนครับขายของครับมีหน้าร้านครับมีร้านอาหารอยู่ครับขายอาหารอยู่ครับก็ไม่สามารถเปิดได้ในสถานการณ์แบบนี้นะครับผมหลายคนครับเริ่มที่อยากจะผันตัวเองนะครับมาสู่การขายของออนไลน์แต่เมื่อมาทำขายของออนไลน์ก็ยังไม่รู้วิธีที่ถูกต้องยังขายไม่ดียังขายไม่เป็นนะครับผมโค้ชเองครับเป็นคนหนึ่งครับที่พอจะมีทักษะในเรื่องการขายของออนไลน์บ้างครับก็อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้แหละครับในการแบ่งปันความรู้ที่โค้ชมีนะครับไปยังพี่น้องนะครับพวกเรานะครับที่หันมาเริ่มจับอาชีพออนไลน์นะครับอยากจะให้ออนไลน์เป็นรายได้เสริมอยากจะให้ออนไลน์เป็นรายได้ทดแทนให้กับพวกเราที่สูญเสียรายได้หลักไปนะครับผมดังนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับผมถ้าใครนะครับติดตรงไหนนะครับในการขายของออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามครับที่เกี่ยวกับขายของออนไลน์แล้วคุณยังไม่รู้วิธีที่ถูกต้องหรือมีปัญหาอะไรที่ติดมานานไม่รู้จะไปถามใครนะครับสามารถนะครับคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับแล้วโค้ชนะครับจะรวบรวมปัญหาของพวกเราทั้งหมดนะครับเอามาตอบให้ในคลิปต่อๆไปนะครับหรือถ้าเกิดในกรณีที่มันสามารถเป็นคำถามที่สามารถตอบได้สั้นๆนะครับโค้ชก็จะตอบที่ใต้โพสต์นี้ให้พวกเราเลยนะครับผมจำเอาไว้นะครับว่าวิกฤตโควิดครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เดี๋ยวอีกสักพักมันก็ดับไปครับขอให้พวกเราเข้มแข็งนะครับแล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับสู้ๆนะครับผมอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ปัญหาที่คุณอยากจะรู้อยากจะแก้ไขในการขายของออนไลน์นะครับเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วโค้ชจะช่วยเหลือเป็นแรงหนึ่งที่จะทำให้พวกเราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์